สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เตรียมตัวนะคะ เอฟ ซี ได้เวลานะคะ พาปู่ไปหาหมอนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ลุงเสือนะคะ ลงไปรับปู่
ปากเหล็กคอเหล็ก
เอา
สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ จงมีสั
ยังวิทยุบ่
ไม่ได้แล้วบ่
เสียงวิทยุบ่ มิดแล้ว
มันจะบ่ได้ไปทางมันแวะบ่ไปเติมน้ำมันก่อน
เออ
แต่พอมันจอด
นะเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว
จะข่อยยังบ่ใส่เนาะเดี๋ยวมันก็เศร้า
<laughs> นั่งท่าอยู่ แฮง
ไปจอดเอานี่
อือบ่ต้องท่าหรอกเราย่างได้อยู่ เปิดประตูไว้ เอา ประตูหลังมันคือเปิดบ่ได้จ้ะ
หืม
มันล็อกบ่ เจ้าก็ไปโซมลาวนำเลย
เราขึ้นทางใด
ขึ้นทางใดก็ขึ้นได้เบิดแหละมันคือกันเบิดนั่นแหละ
บ่วงเพิ่นก็เอามาไว้ทางหลังเพิ่นบ่วงน่ะ
ให้เรานั่ง ทางใดขึ้นง่ายล่ะ ขึ้นได้เบิดนั่นล่ะมันสี่ประตู ใส่เกิบ <laughs> ได้เกิบสูง
ยกบ่ขึ้นแล้วบ่ครับ
ยกบ่ได้
เลย
คือเป็นเหี่ยวๆเนาะ
ครู
ขาอีโพะข้างนั้นไหม
คนป่วย คนป่วยคนโซ่เห็นมันเป็นเบิดเนาะ
อืม ขาข้างนี้ใหญ่อยู่
เอ้ข้างนี้มัน
มันปกติเนาะ
อ้วนอ้วนนั่นแหละ
อืม
ข้างนี้รีบ
ข้างนั้นมันอยากรีบ
เออมันจะของจะนองไว้นำเนี่ยมัน
หัดย่างไปโพะย่างในในเรือนย่างลบไปลบมา
มันย่างอยู่ทางย่างอะไรแต่ว่ามัน
อืม คอยย่างไป ออกกำลังกายให้เส้นให้เอ็นมันยืด คับปานนั้นบ่เกิบก็ได้
มันบ่ขับมันบ่เข้า
<laughs> เป็นหยังคือบ่เข้า โอ้ยเกิบไหมเว้ยเนาะ โอ้ยอีเบะก็เตรียมห่อข้าวพุ่นน่ะข้อยก็ตำแจ่วไปนำอยู่
เออเป็นอยู่ นี่ไว้
ต้มไข่ส้มเนื้อ
อันนั้น มันจ่อเวียดสมองโอ้ไว้ว่าเขาว่าน้ำมาจะสองถุง แล้วมือก็น้ำใบไว้ที่นี่
เอาเบิดแล้วบ่ใบนัดใบสมุดอีหยัง
ใบมันบ่ได้อ่านบ่ซั่นน่ะ อ่าน
อ่าน อ่านบ่ได้ให้ไปอ่านเลย
บ่แล้วก็ให้ผู้เขาอ่านได้ก็อ่านเนาะ
อ่านเลยอ่าน
เขาก็เขียนแต่วันที่ล่ะนัด
เขียนแล้วมือมากขนาดนี้
เขียนแต่นัดซื่อๆล่ะบ่ได้
แต่อะไรเขาบริเขียนแค่นั้นไปยิ่งชุด
หน้าสุดท้ายเห็นแล้วบ่
สี่สิบเก้า
เขาก็เขียนแต่นัดแต่ว่าวันที่ซื่อๆนั่นล่ะ
พฤศจิกายน
ข้าวใส่กระตาก่อน น้ำก็เอาแล้ว กระติบข้าวย่านะคะ เอฟ ซี ใส่ตะกร้า นี่ค่ะโอ้ยเตรียมแนวกินไปเพียบเลย
เอาตัวนี้ออกก่อนนี่
เอา
นั่นละเอาตัวนี้ออกมาก่อนนี่ตัวนี้นอก
ไปก็ได้
เอาทิ้งไว้ตัว
ทางเทิงอีกบาดนี้
ใส่ขวด
อืม ต้องปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ มันจังตัวนี้มันอยู่ข้างนอก เรียบร้อยนะคะ รอปูขึ้นรถนะคะ เอฟ ซี เจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงนิดๆนะคะ โอ้ย มาพริกยาพางามแท้ คน เอา อย่าฟ้าวแม่โพ ถ้าพ่อมนุออกมาก่อน
บ่บ่ใช่ก็ได้
ปู่เดินได้แล้ว
โอ้ยพ่อแม่มากูเอาเพ่ เจ็บกีตากูด้วย
<laughs>
ไปกินข้าวหมากพร้อม
เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อม
จะเที่ยวได้ไม่ได้เที่ยว
ว่า ไปซื้อกาแฟของไปกิน กาแฟ
<laughs> ผ่าแพร่ผ่าแพร่
ไหม เป็นพุทธ เอาเล่นไปก่อน
เราว่าผ่าแพร่เราไม่ได้ว่ากาแฟ อืม
เดี๋ยวก็ตะโกนตะโกนกันเนี่ยนี่แหละ
ลองยางผู้เดียว
แล้วก็ค่อยไปแล้ว
อืม
นี่ผมจะตัดมาใส่เลยกองอ่อนๆอยู่
แล้วแหละ
เออแม่นผมแต่ตัดพุ่นละ
ที่มือหุ่นนี้คือมันจะละลายละลายอย่างนี้อยู่
อืม
แสดงว่าบ่มีผู้กวด
อืม ทางใดกว้างทางหน้าหรือทาง
นอกแบบนั้น ไปชุดข้างหลังก่อน
เอาตอกมันคือจะออกมาเหรอ
ฮะ
ผมตอกว่ะ
จะเอาออกมาตากบ่
เออว่าจะเอาออกมาตากไม่ไหวเลย
เอารับแขน
บ่ให้แล้วนั่งข้างหน้านี้จะลงไง
งานนี้กันหลับไป
มันก็ซ้ำกันนั่นแหละ มันบ่แม่นแคบมันสี่ประตู
เออมันคือกัน ลงได้ลงได้ก็กลับกัน
ยังย่านเรานั่งใกล้สมบ่
บ่ นั่งใกล้กับบ่ได้บ่ติ
ไปบัดนี้ น้ำก็มีแล้ว ใส่กระติกเรียบร้อยแล้ว เปิดได้อยู่บ่ของอีเบะ
ได้ไม่ใช่สิบ่ได้
มันคือมันกดตัวใดมันคือเปิดบ่ได้ เจ้าไปกดเปิดกระจกให้หยังบัดนี้ กระจกมันหวะ
อ๋อมันว่าเด็กวันนั้นมันตัวปวด
บ่
ไปกับบ่เลย
เดินทางกันนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ